สวัสดีชาวโลกนี่วันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมวันนี้พี่ก็มีอันนี้ครับสติกเกอร์เป็นรูปกระจกนะครับ เหมาะสำหรับคุณสาวๆแล้วก็ สุภาพบุรุษที่ ชอบความสะดวกสบายนะครับ ไม่ต้องหาซื้อกระจกมาติด ห้องให้มันเกะกะนะครับหรือว่าเจาะกำแพงนะครับวันนี้เราก็มี อันนี้มานำเสนอนะครับเดี๋ยวมาแกะกันดูนะครับว่า มันจะใช้แทนกระจกได้หรือเปล่านะครับพอดีเราแต่งตัวแล้วไม่มีกระจกมองนะครับ จะไปซื้อกระจกเป็นบานๆมันก็ เกะกะนะครับเพราะว่านี่ ห้องของพี่มันค่อนข้างเล็กครับ ทุกวันนี้มันก็ไม่มีที่จะวางแล้วนะ <laughs> ดังนั้นเราลองเอาอันนี้มาใช้นะครับว่าจะใช้กระแทนกันได้ไหม หาซื้อได้ง่ายๆนะครับผม ตามร้าน ดี ไอ วาย นะครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ซื้อมาสองไซส์นะ อันนี้จะไว้ติดกำแพง ไอ้ที่ แต่งตัวข้างหน้าบ้านนะครับหน้าห้องนะครับแล้วก็อันนี้จะไว้ ติดอยู่ที่ตู้เสื้อผ้านะครับ ด้านนี้เลย นี่เปิดมาก็แบบว่าอ่าดูนิดนึงว่าเออ ใส่เสื้อผ้าเป็นไงมั่งยับหรือเปล่าประมาณนี้เข้าชุดไหม มาดูกันครับนะครับ มันจะมีกาวในตัวนะครับน้อง ด้านหลังมันจะเหมือน กระดาษนะแกะดีๆนะครับผมเพราะมันค่อนข้างบางครั้งแรกพี่นึกว่าต้องเอากาวสองหน้ามาแปะนะจริงๆมันมีกาวในตัวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาแปะกัน นี่ครับค่อนข้างแน่นอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะทำการลอกฟิล์ม ข้างหน้าอีกทีหนึ่งนะครับผม โอ้โอเคอยู่นะรัศมีนี้เนอะ ถอยมาก็จะได้เห็นประมาณตรงหน้าแล้วก็หน้าอกนะครับ นี่ครับเพื่อนๆลองลอกฟิล์มค่อยๆแกะนะครับผมว่าฟิล์มมันบางมากนะครับมองไม่ค่อยเห็น ค่อยๆแกะนะครับเดี๋ยววัสดุเขาจะเสียนะครับเพราะว่าค่อนข้าง บางนิดหนึ่งนี่โอ้โหเหมือนกระจกมากนะครับ ก็เป็นกระจกนั่นแหละโอ้โห เป็นกระจกแบบว่าติดกำแพงนะครับว้าวเป็นไงครับแจ่มไหม ชัดมากเลยเนาะ โอ้โหชัดจริงๆเลย โอ้ไม่ผิดหวังนะครับผม จำราคาไม่ได้เดี๋ยวน่าจะสามสิบห้าสิบเก้าบาทหรือเท่าไหร่บาทนะครับผมอันนี้บานใหญ่นะครับ รู้สึกจะสี่สิบเก้าบาทนะ ประมาณนั้นแหละเพราะว่าอันเล็กมันสามสิบเก้าบาท อันใหญ่น่าจะสี่สิบเก้าบาทนะครับทรงนี้ทรงเหลี่ยมนะครับ แบบว่าเหลี่ยมแต่หัวมนนะครับผมด้านด้านข้างจะเป็นมนไม่เอาเหลี่ยมแบบว่าคมนะครับ โอ้ถูกใจเลยนะครับ ยังไงใครชื่นชอบแบบว่า กระจกที่ติดตั้งง่ายๆแบบนี้นะครับสามารถแต่งตกแต่งห้องได้นะครับก็ลองไปหาซื้อที่ ดี ไอ วาย กันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากไอเดียเก๋ๆแบบนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ